เริ่มต้นลดน้ำหนักอย่างถูกวิธี แพงไหม ใช้เงินเท่าไหร่ วันนี้อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง ใครที่อยากจะลดน้ำหนัก เพื่อที่จะดูแลสุขภาพให้ดี ให้มีหุ่นสวย ให้มีรูปร่างที่ดี ให้ท่านเอานิ้วแตะในรูกลมๆที่มีรูปอาจารย์อยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นพาท่านข้ามไปที่หน้าโปรไฟล์ ในหน้าโปรไฟล์นั้นนะครับ มองลงมาบรรทัดที่สอง เอานิ้วแตะอีกทีหนึ่ง มาคุยกับอาจารย์นะครับ อาจารย์มีรายละเอียดเกี่ยวกับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีมอบให้กับท่านครับ หน้าเป็นฝ้ากระจุดด่างดำถ้าจะแก้ปัญหาก็ปรึกษาได้นะครับ เช่นกันนะครับสำหรับนะครับการลดน้ำหนักที่ถูกวิธีนะครับ เราเริ่มต้นง่ายๆครับ ด้วยการจัดการกินครับ และเราต้องใช้วิธีเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จะสามารถลดได้นะครับ นั่นก็คือวิธีการปรับอาหารครับ เราจะปรับอาหารการกินครับ โดยการกินอาหารที่มีคุณภาพสูงๆนะครับ เช่นอาหารครบห้าหมู่ เกลือแร่รวมวิตามินรวมครบถ้วนเลยนะครับ โปรตีนถึงๆใยอาหารพร้อม กินแบบนี้ครับ กินมื้อเช้าและก็กินมื้อเย็น พร้อมทั้งนะครับ เพิ่มบูสต์ระบบเผาผลาญด้วยนะครับ ทั้งมื้อเช้าและมื้อเย็นนะครับ ทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มื้อกลางวันนะครับ เราก็จะนะครับกินอาหารนะครับ ให้ได้แคลอรี่ที่ต่ำๆหน่อยนะครับ นั่นก็คือประมาณ ห้าถึงหกร้อย แคลอรี่นะครับ อันนี้นะครับก็มีวิธีครับ คือกินต้มนึ่งย่างแทนอาหารที่ผัดหรือทอดนะครับ ส่วนนะครับงบประมาณนะครับ เราเปลี่ยนอาหารเราไม่ใช่ไปซื้ออาหารมาเพิ่มนะครับ เปลี่ยนอาหารเช้ากับเปลี่ยนอาหารเย็นในที่นี้หมายถึงว่านะครับ เราใช้ค่าอาหารเช้าและค่าอาหารเย็นที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะครับ ไปซื้ออาหารคลีนสำเร็จรูปคุณภาพสูงๆนะครับ บวกกับโปรตีนถึงๆมารับประทานครับ ทั้งมื้อเช้าและก็มื้อเย็น เราล็อกสองมื้อนี้ไว้ครับ ใช้เงินเท่าไหร่ครับ เริ่มต้นง่ายๆเลยครับ สองพันแปดร้อยเก้า บาทนะครับ นั่นก็คือบอดี้คลีนหนึ่งกล่อง โปรตีนกระปุกเล็กหนึ่งกระปุก ใช้ลดน้ำหนักได้หนึ่งอาทิตย์นะครับ แต่นะครับการลดน้ำหนักที่นะครับจะทำให้เราลดน้ำหนักได้อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็เห็นผลเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ นั่นก็ต้องใช้หกอาทิตย์นะครับ เราก็ใช้อาหารเช้าที่เราต้องจ่าย อาหารเย็นที่เราต้องจ่ายนะครับ มาจ่ายแทนเท่านั้นเองครับ อย่าคิดมากครับ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็นสิ่งสำคัญนะครับ เห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์แชร์ออกไปให้เพื่อน กดหัวใจมานะครับ กดติดตามครับ และคอมเมนต์มาคุยกันครับ สวัสดีครับ